เนื่องจากสถานการณ์ระบาดของโรคโควิดเฮ็ดให้ทุกคนตกงานหลาย ส่งผลให้เกิดปัญหาชีวิตตามมา เงินทองบ่พอใช้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เกิดปัญหาความเครียด ความกดดันสะสมเรื้อรัง ซึ่งนำไปสู่การมีภาวะซึมเศร้า คิดทำลายเจ้าของ สุดท้ายอาจสิคิดฆ่าตัวตายได้ มื้อนี้เลยสิมาบอก10สัญญาณเตือนเสี่ยงฆ่าตัวตาย ที่เฮาสามารถสังเกตได้และต้องเฝ้าระวัง มีอาการแบบใดเข้าข่ายแน่ มาฟังกันเลยเด้อพี่น้อง 1. ประสบปัญหาชีวิต เช่น ล้มละลาย มีปัญหาด้านการเงิน เงินทองบ่พออยู่บ่พอกิน ปัญหาครอบครัว ทะเลาะกับคนอื่นไปเบิด หรือกับคนใกล้ชิด หรือสูญเสียคนที่เฮาฮัก 2. กินเหล้าหลายผิดปกติไปจากที่บ่เคยกินเลย หรือมาใช้สารเสพติด จนเฮ็ดให้ขาดสติ มีความใจกล้าหน้ามึน เพิ่นว่าอาจสิคิดทำลายเจ้าของหรือผู้อื่นได้ 3. มีประวัติคนในครอบครัวเคยฆ่าตัวตาย เฮ็ดให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้ 4. แยกตัวออกจากสังคม บ่อยากพบปะและก็เว้านำผู้ใด อยู่เงียบๆคนเดียว พฤติกรรมแบบนี้น่าเป็นห่วงที่เฮาต้องเฝ้าระวังเนาะครับ 5. นอนบ่หลับมาโดน อันนอนบ่ฮู้จักลุกจักตื่นก็แยกให้ออกเด้อ อันนั้นเขาก็เอิ้นว่าขี้คร้าน 6. ยามเว้าก็เสียงคือคนคิดหลาย แสดงออกทางสีหน้า แววตาเศร้าหมอง จนสังเกตได้ 7. มักเว้าว่าอยากตาย หรือบ่อยากมีชีวิตอยู่ อยู่ไปก็บ่มีประโยชน์ อยู่ไปก็ไร้ค่า ไร้ความหมาย 8. มีอารมณ์แปรปรวน ซึมเศร้าหรือหงุดหงิด โมโหง่าย เป็นมาโดน และก็เปลี่ยนเป็นอารมณ์ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา 9. เคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อน เทื่อนี้บ่ตาย เทื่อหน้าพ้อปัญหาแบบเก่าๆก็สิคิดฆ่าตัวตายแบบเก่า 10. มีการวางแผนฆ่าตัวตายไว้ล่วงหน้า ฝากฝังบอกลาคนข้างหลัง หรือเขียนจดหมายน้อยลาตาย นี่คือ10สัญญาณเตือนฆ่าตัวตาย ที่ทุกคนต้องคอยเฝ้าระวังในชุมชนของเฮา ถ้าไผพ้อบุคคลที่มีลักษณะอาการแบบที่เว้าไป ให้แจ้งอสม.หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน หรือถ้าไผมีปัญหาคับข้องหมองใจบ่กล้าบอกไผ ย้านคนเว้าพื้น ให้ติดต่อไปได้ที่สายด่วนกรมสุขภาพจิต เบอร์ 1323 ตลอด 24 ชั่วโมงเด้อ เพิ่นยินดีให้บริการ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สุขภาพจิตที่ 7 กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข